สวัสดีครับ ผมกานต์ Potato นะครับผม วันนี้ กานต์จะมา เอา snare ทุกใบของกานต์อาจจะไม่ครบทุกใบแต่เอาเป็นบางส่วนแล้วกัน ก็จะเอามาให้เพื่อนๆดูว่ามันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาเริ่มจากที่ ใบแรกก่อน อ่ะ ใบนี้เป็น Pearl Master Maple Complete นะครับผม ใบนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็น Maple ประมาณ หกพาย นะ เป็น All Maple หกพาย ส่วนมากคือหลังๆเนี่ย รุ่น Master มันจะเป็นรุ่นที่ มันจะมีลายลายผลิตที่มันจะเป็นตัวรุ่นที่เป็นเป็นเขาเรียกว่า รุ่นรุ่นถูกลงราคาจับต้องได้ ก็จะถ้าเป็นกองชุดก็จะเป็นรุ่น Master Complete เนี่ยผมอย่างที่ผมใช้อยู่ปัจจุบัน แต่ว่าตัวที่การใช้เนี่ยเป็น Master รุ่นที่มันมันเป็นสี Limited นะฮะมันก็เพิ่มความพิเศษเข้ามานิดหน่อย แต่ก็ทัวร์แบบสมบุกสมบันเหมือนกันนะ เสียงดีเลย แล้วการก็เอาไปใช้ในห้องอัดด้วย สำหรับตัวกองชุด Master Complete สี Mirror Chrome ล่าสุดที่ผมใช้เนี่ยนะ อันนี้ก็จะเป็นในลายของ Snare ซึ่งเป็นราคาที่ จับต้องได้ง่ายมากสำหรับ ในแบรนด์นี้นะครับผมของ Pearl อ่ะดู ส่วน hoop ก็จะเป็น Super Hoop หลักก็จะเป็นหลักที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นที่ Pearl ใช้ประจำอยู่ละรุ่นนี้ ส่วนงาน อันนี้น่าจะไม่ใช่ทำสีนะฮะ น่าจะเป็น wrap มา เดี๋ยวผมดูก่อนว่าใช่ไหม ผมจำไม่ได้เหมือนกัน ผมคิดว่าน่าจะ wrap นะ แต่อาจจะไม่ wrap นะ อาจจะฮิปฮอป เออ น่าจะทำสีมาว่ะ ผมไม่เจอขอบอ่ะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน ทำสี กับงานราคาประมาณนี้ ผมว่า โอเคเลยนะฮะ ใช้ได้ ไปละ ใบแรก Maple Complete
อ่ะเจอใบที่สองเอาเป็น อันนี้ก่อนแล้วกัน
ก็เป็นลาย เป็น line up ที่เป็นรุ่นราคาที่จับต้องได้อีก อีกแล้วนะครับผม Pearl Utility Snare Drum นะครับผม อันนี้จะเป็น Utility ที่เป็นเนื้อเหล็กนะครับ เป็นเหล็ก เป็นเหล็กเลย ก็ส่วนใครที่ชอบลักษณะ sound ที่มันแบบว่า ถ้าเป็นเด็กนะ ก้าวร้าวดุดันนิดนึงนะโห ใบนี้ใช้ได้อยู่นะ ในราคานี้ผมว่าฮาร์ดกับฮาร์ดแวร์ที่เขาให้มาเนี่ย อ่า เป็น hoop จะต่างกับใบ Master ตรงที่อันนั้นเป็น super hoop นะฮะ อันนี้จะเป็น hoop ธรรมดา ก็ตามราคานะฮะ ส่วนหลักก็เป็นหลักคล้ายๆ Master ตัวเมื่อกี้ รุ่นเดียวกันแต่ขนาด อันนี้มันเป็นน่าจะเป็น หก นิ้วครึ่งนะครับผม น้อยมากที่จะการจะใช้ หก นิ้วครึ่ง ส่วนมากการการจะเป็นคนชอบติด snare ที่พุ่งแหลม พุ่งและแหลม ไม่ใช่พุ่งแหลม พุ่งและแหลม ก็เลย แล้วคือแฟชั่นดนตรีสมัยนี้มันเหมือนแฟชั่นของ sound อ่ะ มันผมว่า สิบสาม นิ้วมันก็อาจจะค่อนข้างที่จะแคบลง ผมก็เลยปรับเปลี่ยนเป็น ก็ได้คุยกับ sound วง engineer ผมนะฮะ พี่เบิร์ดแบบ เฮ้ย ลองเอา สิบสี่ มาใช้ดูไหม น่าจะเป็นชุดอัลบั้มช่วงแบบ ชุดที่เจ็ดกลางๆอะฮะ ช่วงที่กำลังทำอัลบั้มอยู่ ก็เริ่มเข้าห้องอัดแล้วก็ใช้ สิบสี่ แล้วก็ใช้ สิบสี่ มาเรื่อยมาจน สิบสาม ก็ไม่ค่อยได้ใช้เลย คือไม่ค่อยได้ใช้อะคือไม่ได้ใช้เลย เก็บใส่กล่องอย่างดี จนมาเป็น สิบสี่ เราก็ลองหลายอย่างว่าเป็น สิบสี่ หก หรือว่า สิบสี่ ห้า ครึ่งอะไรอย่างเงี้ย ส่วนมากผมก็จะจบที่ สิบสี่คูณห้า ส่วนมากทุกใบจะเป็น สิบสี่คูณห้า หมดเลย ก็จะน้อยมากที่จะเป็น หกจุดห้า อย่างเช่นใบนี้ ก็เหมือนเป็นมันเป็นเหล็กด้วย เผื่อจะได้ sound ที่มันอาจจะแบบมาบิดให้มันเป็นวินเทจได้บ้าง เผื่อไว้ใช้งานอะไรเงี้ยครับ นี่ฮะ ลักษณะงาน Utility Snare Drum งานเนียนเลยนะฮะ คือดูดูจากตรงนี้นี่คือดีเลย สีก็สวยด้วย ผมว่าใครที่ชอบแนวล็อกหรือแนววินเทจอะไรเงี้ย มันสามารถบิดใช้ได้เลย แนะนำอีกใบฮะ มาต่อกับอีกใบหนึ่งเอาใบไหนดี อ่ะ ไหน ๆ อยู่ในโหมด Utility แล้ว เอา Utility สักใบแล้วกัน แต่อันนี้เป็น Utility ไม้ สิบสอง นิ้วครับผม อันนี้ผมจะใช้เป็น snare size มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ เมื่อก่อนผมว่าจะใช้ สิบ นิ้วนะ แต่ก็ลองทดลองดูว่าเอา สิบสอง นิ้วมาใช้จะเป็นไงบ้าง ก็คือข้อเสียสำหรับผมอะที่มาใช้เนี่ยเป็น snare size ก็คือขนาดที่มันมันค่อนข้างใหญ่ แล้วมันลึกลึกกว่าใบเดิมผม ใบเดิมผมใช้ไม้เมจินี่ซึ่งเป็น สิบ นิ้ว แล้วอันนี้ก็ ลักษณะงานก็เหมือนเดิมครับ ก็ตามราคาคือ Utility มันเป็นลายผลิตที่มันราคาไม่ไม่แรงมาก แล้วก็งานใช้ได้เลยทีเดียวนี่ผมทัวร์ใบนี้ผมทัวร์อยู่กับผมมาประมาณสองปีที่ขึ้นเวทีจริงๆนะฮะ จริงๆทุกใบผมก็ใช้ทัวร์หมดแหละ แต่อยู่ที่ว่าเราใช้ถ้าเราชอบมากเราก็จะไม่ค่อยใช้เราก็จะเก็บ <laughs> กับอีกอย่างหนึ่งที่เก็บก็คือใช้นานแล้ว แล้วก็มีรุ่นใหม่มา อันนี้ก็เป็น hoop ธรรมดาเหมือนกัน หลักก็เป็นหลักที่เหมือนกับ master เป็นหลักเขาเรียกว่าหลัก standard ของ Pearl อะ ที่เป็นที่เป็นหลัก snare ไม้อันนี้ผมว่าคิดว่าน่าจะเป็น หก ply นะครับผมก็ basic กันไป เสียงก็ใช้ได้อยู่ แล้วตัวนี้เป็น สิบสอง น่าจะหกครึ่งไซส์เท่าเมื่อกี้ เสียงมันพุ่งเลยทีเดียวนะ แล้วมัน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 ก็ได้เนื้ออยู่นะ อันนี้ก็ถ้าใครสนใจก็ลองไป ลองกันได้ Pearl Utility เป็นไม้นะฮะ อันนี้ก็เป็นไม้เลยนายลายสีไม้ natural อ่ะ ลองเข้ามาสู่ในโหมด อีกรุ่นหนึ่งที่ผมก็ชอบมากเช่นกัน เป็นรุ่นเขาเรียกว่ารุ่น Free Floating Free Floating คืออะไรก็คือ การที่ snare ไม่เจาะตัวถังเลย จะใช้วิธีการยึด หลัก บนล่างโดยการใช้วงแหวนด้านล่าง อ่ะผมไม่เห็นภาพแต่เอามาให้ดู อันนี้เป็น shell copper shell นะครับผม อ่ะ ให้ดูก่อน เห็นไหมว่าเขาจะไม่ได้เจาะตัวถังเลย เขาจะใช้วิธีการยึดจากไอตัวเนี่ย อ่า ไอตัวเนี่ย ไอสีเงินเงินตรงเนี้ย เห็นนะ แล้วก็ยึดน็อตตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็จะเป็นการขึงบนล่างโดยที่ไม่ได้เจาะตัวถังนะฮะ ผมค่อนข้างที่จะชอบ snare free floating เป็นอย่างมาก แต่ อย่างว่าการเป็นคนชอบ snare แบบห้านิ้วนะ แต่ถ้าเกิดการคิดว่าพอมาถึงณจุดนี้นะ เหมือนในหัวผมจะคิดว่า ต่อไปผมคิดว่าผมจะน่าจะ เริ่มที่จะใช้ หกจุดห้า ละ ผมว่า ห้า นิ้วมันค่อนข้างจะแคบไปสำหรับแนวดนตรีของ Potato ตอนนี้ละ คือคือดนตรีมันมันสามารถมัน character วงมันไม่ได้ตายตัวมันโชคดีตรงนี้แหละ Potato เราสามารถที่จะหยิบจับอะไรมา ทดลองก็ได้ เราไม่ได้ นิยามว่าเราเป็น เฮ้ยเราเป็นวงล็อกเราเป็นอะไรอย่างนี้ คือ Potato คือ Potato วันนี้อยากจะล็อกก็ได้ วันนี้อยากจะป๊อปก็ได้ วันไหนอยากจะ soul ก็ได้ แต่ soul ผมตีไม่ได้ <laughs> ยากคือด้วยความที่เราแบบแรงแบบมหาอุด เอ้ย มหาถึกอะไรอย่างนี้ เนี่ยฮะ ก็เป็น ด้านใน เห็นนะ มันด้วยตัวตัวตัวถังของมันอ่ะ มันจะเป็นขอบอยู่ประมาณ น่าจะประมาณเนี้ยนะ แล้วก็ซึ่งตัวสีเงินข้างในเนี่ย มันก็จะยึดต่อขึ้นมาอีก เพื่อให้มันครบห้า คือให้มันครบห้าไงแบบ ผมอธิบายไงดีวะ คือด้วยตัว shell ของมันอ่ะ มันก็จะมีขนาดมาตรฐาน คือจริง ๆ แล้ว ในรุ่นอันเนี้ย มันก็จะมีทั้งไม้ มันจะมีทั้งทองเหลือง ทองแดง เหล็ก อะไรอย่างเงี้ย มันมีหมดเลย คือเหมือนแค่ว่าถ้าเราอ่ะไปซื้อไอ้ตัว shell ข้างใน ไอ้ตัวไอ้ไอ้ตัวสีเนี้ยนะ สมมุติเราอยากได้ไม้ใช่ไหม เราก็ไปซื้อไม้มา แล้วก็ถอดถอดหนังบนเนี่ย พอดึงออกมาปุ๊บ เราก็จะถอดไอ้ตัวนี้ออกมาได้ แล้วก็ใส่ shell ที่เป็นไม้เข้าไป ก็จะเป็น snare snare ไม้ละ <laughs> แต่ก็อย่างว่านะ ไอ้ตัว shell เปล่าผมเคยดูใน eBay อะไรอย่างเงี้ยก็ ก็ราคาก็ประมาณหนึ่งอยู่เหมือนกัน ผมว่าก็ได้เกือบได้ snare ใหม่ใบหนึ่งนี่ครับ Free Floating Pearl Free Floating Snare Copper Shell นะครับ แล้วผมมีพิเศษอีกใบหนึ่งคือ ตอนนั้นก็ ผมเป็นคนชอบ J-Rock นะ แล้วทีเนี้ยผมก็เลยได้ Free Floating ใบนี้มา ซึ่งมันมันมันค่อนข้างแปลก ตรงที่ว่าคือหลักของเขาเนี่ย แล้วผมเคยยึดยึดหลักของคนนี้มาใช้กับตัวเองนะ ผมจะเป็นคนเอาจริงผมไม่ค่อยเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบตีขอบ die-cast เท่าไหร่ มันสะท้านมือมันเจ็บ เจ็บมาก คืออาจจะเป็นเพราะว่าผมไม่ไม่ค่อยได้ใช้นะ ก็คือคนเนี้ย เป็น Snare Pearl Signature Bust Snare นะครับ ผมของเทสึคิคุชิ เป็นมือกลองของญี่ปุ่น เป็น signature ที่มันเป็นลายผลิตเฉพาะ Pearl Japan อันนี้ฝากคุณเทสึที่เป็นเพื่อนหิ้วมาจากที่ญี่ปุ่นนะครับผม ขอบคุณเทสึมาก นี่ฮะ เป็น free floating เหมือนกัน อืม คือตัววัสดุของเขานี่คืออ้าวไม่ใช่วัสดุดิรายละเอียดของเขาที่ทำออกมามันดีมาก คือคนญี่ปุ่นนะนะ ก็สีดำฮาร์ดแวร์ดำ แล้วตัวเนี่ยมันเหมือนเป็นเป็นเหล็ก สีแบบเขาเรียกว่าอะไร feel เหมือนนิกเกิลอะหรือเปล่าวะ สีสีดำแบบเหลือบๆ เกือบจะดำอะอืม ข้างล่างที่บอกผมยึดหลักของคนนี้มาคือข้างล่างเป็น die-cast ใช่ไหมสมมติผมมี snare ที่มันเป็น die-cast มาเนี่ย ผมถอด hood hoop ด้านบนออกหมดเลยนะ แล้วผมจะเปลี่ยนเป็น super hoop แทน อ่ะดูใกล้ๆ เห็นไหมข้างข้างล่างคือ die-cast นะ แต่ข้างบนคือ super hoop อ่า ผมชอบใบนี้มาก มีอยู่ช่วงหนึ่งคือคือทัวร์นี้ก็ต้องใบเนี้ย แต่ว่าด้วยที่ขนาดที่มันบางมากก็เกือบจะ piccolo แล้วนะ คือคนญี่ปุ่นนะชอบแนวแบบแหลมพุ่งเหมือนกันนะ ยูกิฮิโร่เอยอะไรเงี้ย เออ ยูกิฮิโร่เป็นคนที่ผมไม่มี snare ยูกิฮิโร่เลย แต่ผมชอบยูกิฮิโร่มาก ดูจากเซตกองผมก็รู้นะ <laughs> ชุดที่แล้ว ชุดที่แล้ว เนี่ยฮะ ก็เป็น Pearl Bus Snare ที่เป็น Free Floating เป็น Signature นะครับผม เป็นลายผลิตของทาง Japan ซึ่งประเทศไทยไม่ได้ไม่ได้มีมาขายนะ ถ้าอยากได้ของที่มันเป็น Limited Japan ก็ต้องไปซื้อที่ญี่ปุ่นเอาครับ อ่า Free Floating หมดไปละ จริงๆผมมี Free Floating ใบหนึ่งแต่ผมจำไม่ได้ว่าอยู่ที่ไหนนะ อันนี้เอาเป็น อันนี้ก่อนละกัน เราค่อยๆไต่ไป เป็น Pearl Master Complete อีกแล้ว แต่ใบนี้ผมไม่เคยเอาไปใช้เลย มันเป็นสีเดียวกับกองชุดของผม เป็นสี Mirror Chrome นะครับผม แต่ผมคิดว่าผมอยากเอาลองไปใช้แล้ว เพราะมันคือไม้หนึ่งเดียวที่เป็น หกจุดห้า คิดว่าจะเอาลองเอาไปใช้ดู เพื่อแบบว่า คือตอนนี้มันเป็นลักษณะที่เรามีทั้งทัวร์ทั้งในร่ม ทั้งกลางแจ้ง พื้นที่แคบ พื้นที่กว้างอะไรเงี้ย ผมเลยจำเป็นต้องมี snare ไป ตอนเนี้ยจริงๆก็มีแบบสองใบที่เอาไป เดี๋ยวเราจะให้ดูว่ามีอันไหนบ้างที่มันผมเอาไปใช้ทัวร์ ณ ตอนนี้นะ แต่ใบเนี้ยคิดว่าก็อาจจะเอาไปใช้อยู่ยังไม่มีรอยเลย ไม่กล้าเอาไปใช้เลยอ่ะ ดูดิ Master Complete เหมือนกัน เป็น Maple หก ply เช่นกัน เป็น All Maple นะฮะ งานข้างในก็โอเคเลย ดี ยังไม่ได้เปลี่ยนหนัง ยังไม่ได้เปลี่ยนไส้ ไม่ได้ทำอะไรเลย นี่เมื่อกี้เพิ่งแกะจากกล่องนี่คือลืมไปแล้วเนาะว่ามีใบนี้ คือจะพอจะมารีวิวปุ๊บมันยังอยู่ในถุงแกะ อ่า ถุงซีลอยู่เลย snare นี้ก็จะเป็น Super Hoop บนล่าง อ่า ดีนะใบนี้สวยนะ ไม่กล้าเอาไปใช้เลยดูดิ <laughs> อ่ะ มาต่ออีกใบหนึ่ง เอาไปไหนดี นี่ก่อนละกัน อ่า อันนี้น่าจะเป็นลายที่ line up ที่เลิกผลิตไปแล้ว อันนี้คือเจมมี่เดอะกราโซของ Megadeth อ่าครับ เจมมี่เดอะกราโซ โมเดล snare drum อันนี้น่าจะเป็นเหล็กเหมือนกันนะฮะ อืม ผมว่าน่าจะเป็นเหล็ก วงล็อกส่วนใหญ่ก็ไม่พ้นเหล็กกันจริงๆนะครับ ให้ดูงานก็มันอาจจะมีคราบจากการที่เราไม่ได้ทำความสะอาด แต่ก็ก็มีทำความสะอาดบ้าง แต่คือมันก็เก็บอยู่แต่ในห้องนะฮะ ใบนี้เคยเอาไปอัด ส่วนมากใช้ในห้องอัดผมไม่กล้าไปทัวร์ คือมันมันมันสวยเกิน แล้วก็มันเลิกผลิตไปแล้วด้วยครับ เพราะเขาก็ออกจากวงไปแล้ว นี่ฮะ ให้ดู Super Hoop เหมือนกัน สวยงามครับใบนี้ผมแบบว่าตอนไปร้านนี่ก็คือ เล็งอยู่นานนะ แต่พอเขาบอกว่าเหมือนแบบว่า มือกลองแบบออกจากวงไปแล้วอะไรเงี้ยผมก็เฮ้ยเอาเลย เก็บไว้ก่อน เป็นความสุขของมือกลองที่แม่บ้านก็ ต้องยอมรับนะครับว่า มันก็เหมือน feel แม่บ้านซื้อกระเป๋าแหละ อ่ะ อ่ะงั้นงั้นงั้นตอนนี้ก็เป็นรุ่น signature ไปก่อนเลยนะ เมื่อกี้ไป Shimmy Regresso แล้ว แล้วก็ไป Buzz Snare แล้ว แล้วก็มาที่ใบนี้ก่อน